บ้านยังอยู่
ไปไหนแล้ว
ฮะ
ไปไหน
บ้านอยู่ เออ ตกว่า
ตามไป ไปแล้วเรา ไม่มีใครอยู่ เขาไปตัดเรียนกัน
ไป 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 กลางมากลางกับว่า โอ้เก้าเก้าหัวเขา กลางเดินคนเดียว
ไปไม่ได้
เดินมา ถึงไว้
ตามไป ไม่หยุดเลยวะไปแล้วเราไปแล้วเรา กลัดน้ำมัน
ไม่ไหว
หนังดะ อะไร
ฮะ
อะไร
เปลือก
เกลือกก็ใส่อยู่นั้น
ไม่ใช่ของฉัน
ของเธอนั่นแหละ
ของผม
ของเธอ ถูกแล้ว เกือกเธอ
ไม่รู้
เธออย่าเดินแรงแต่เธอเลรถบ้างแต่หนู รถพ่วงเพนั้น ถ้าใคร
ตายใจ ถามไปตายเสือ
ที่ไปไหนแล้ว
ไปตายเสือไปทางนะ
ถูกแล้วเกือกเต้นถูกแล้ว
ไปโผล่แล้ว
ถูกแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
ไปต้องไปเสือ
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
ไปเสือไงผูกลง
ถูกต้องแล้วเรียบร้อย
ขอของขอ
เรียบร้อยแล้ว
ตา โต ตาโอ
ไปไหนบ้านอยู่นี่ ขึ้นมานอนบนบ้านนี่มา ขึ้นมานอนบนบ้านตา คนนี้ทอกแล้วเนาะ
ให้เกิดเป็นฟังของนี่ โอ้นี่แหละ ของโอ้นี่แหละของ
เอาไปไหนอะเกือกอยู่นี่
เลือก ที่ใส่ไว้แล้ว
เดินไปออกในชู จับอาบน้ำแล้วยังไม่ยอมขึ้นบ้าน เดินไปไกลวันนี้ ลงมาเร็วลงทางนี้แล้วก็ขึ้นมาบนบ้าน น้ำก็อาบแล้วขึ้นมากินข้าวมา
ฮะ
มากินข้าว ขึ้นบ้านขำแล้ว
บ้า
บ้านขึ้นบ้าน ทัดมาเร็ว ทัดมาทางนี้เขาเปิดไว้แล้ว
กูไปไว้ถึงออก ข้าวไม่เชื่อเป็นของถามเดียวของถามคำ
มาเร็วกินข้าวกินข้าว
ไปนะ
ขึ้นมาเร็ว
ไปแล้ว
ไม่มีใครแล้วขึ้นมา
ไปแล้ว
นั่นสิงโตอันสิงโตรุดนั่นเดี๋ยวมันกินคนนะต้องแคบขึ้นบ้านนั่น
มือด้วยมาแล้วสวยมือกับมือ
เดี๋ยวไปช่วย ตกขึ้น อึบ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 
โอ้ไปหมดแล้ว
ใครอ่ะ ไม่มีใครเนี่ยอีเมแรงอยู่นี่
ไป
นี่ไงอีเมรู้จักไหมอีเม
เอารถของเขาเก่าไป
เดี๋ยวค่อยเอาไปไว้รถอ่ะขึ้นไม้พ้นตา
โอ้
เอากินข้าวกับไก่ทอด
ไอ้หมูปล่อยไฟทอด
เนี่ยกินไก่มั้งแต่กินในข้าว ข้าวกับกุนเชียงเลือดแต่ไก่ กินไอ้มดแต่ไก่กินเปล่านะ
ไปไหนอ่ะ
ไม่มีใคร บ้านนี้มีแต่ชมพู่เมน้องบุญ3 คน แค่นั้นแหละ ไม่เอาหมดเร็ว กินก็ตา แบ่งง่ายกันนะใจดีนะ โอ้ยขี้มือไป กินออกมาอย่างไกแต่อยากกินทุกอย่างที่ฟังนะนี่นะ กาวซ้ำแล้วกินไปนะอยากได้ก็กินผงไปรุงคอนนี่ กินเป็นอยู่ไกลกันนะ เขาอย่างเด็กก็ต้องกินไก่ทอดมั่งเลยเนาะ ไม่ใช่แก้ทีเนาะ เขายังวัยรุ่นอยู่เลย ไม่ใช่กินแต่ข้าวต้มข้าวเปื่อยนะ เอื้อนใต้นะกินแต่น้ำ เห็นมากินเป็นเหมือนเลยไก่ทอดกินเลือดแต่ดูกนี่ ไม่ใช่แก้แล้วต้องกินแต่ของเละๆนะน้องบุญนะ
อืม
ฉอย เอื้อนชักเนาะ
เรื่องไง
เขายังวัยรุ่นต้องกินให้เหมือนวัยรุ่นมั่งเลย